และในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านดร.สมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ต้อนรับค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กับเรียนท่านกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์ที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะผู้บริหารกระทรวงวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม แล้วก็ท่านรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิยกุลที่เคารพ ท่านคณาจารย์ท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนและผู้ที่ผ่านการคัดเลือก ให้ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านครับที่ได้ผ่านการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ นี้นะครับต้องถือว่าเป็นโครงการ ที่สำคัญของรัฐบาลที่ได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย ความอนุเคราะห์จากกระทรวงอุดมศึกษานะครับ วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ เราคงต้องมาพูดถึงเป็นเบื้องต้นใน 2-3 ประเด็นประเด็นที่ 1 คือสถานการณ์ทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดซึ่งณขณะนี้ของประเทศไทยเรานั้นก็ถือว่าอยู่ในการควบคุมที่ดีแล้วก็เรามีการผ่อนคลายมาเป็นระยะระยะถึง3ระยะโดยรัฐบาลนั้นค่อยๆผ่อนคลายในแต่ละกิจกรรมเพื่อให้แต่ละกิจกรรมนั้นได้มีการเรียนรู้ ในการที่จะกำหนดวิถีการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ ดังนั้นในวันนี้วันที่1มิถุนายนนั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการผ่อนคลายระยะที่3แล้วก็จะเป็นการ เตรียมตัวในการเข้าสู่การผ่อนคลายระยะที่4ในอนาคตด้วย ซึ่งผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสิ่งที่ทางรัฐบาลนั้นค่อยๆผ่อนคลายนั้นจะทำให้การปรับตัว ของทุกคนนั้นได้เข้าไปสู่วิถีใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและอย่างมีประสิทธิผลด้วย อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือการเยียวยานะครับโครงการนี้ต้องถือว่าเป็นการเยียวยาเป็นมาตรการที่สำคัญของรัฐบาลผ่านทางกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของท่านดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์และคณะผู้บริหารทุกท่าน ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงครับที่ทางกระทรวงได้ให้ความมั่นใจ และก็วางใจให้กับทางมหาลัยขอนแก่นในการที่ดูแลพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ทางมหาลัยขอนแก่นนั้นเป็นแม่ข่ายในการบูรณาการจัดการโครงการดังกล่าวครอบคลุมใน8พื้นที่นะครับซึ่งมีกว่า300พื้นที่โครงการแล้วก็มีผู้ที่ได้รับการเยียวยา อย่างนี้เนี่ยนะครับกว่า 1,400 คนเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ทำงาน ในเงินเดือนแต่ละเดือนนั้นก็ประมาณ 9,000 บาทนะครับเป็นระยะเวลา 4 เดือนซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นการเยียวยาสำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการเกิดโควิด -19 และบางส่วนนั้นก็อพยพหรือว่ากลับมาสู่ภูมิลำเนาในบ้านเกิดในภาคอีสานนี่ต้องถือว่าเป็นการเยียวยาและการส่งเสริมการทำงานที่จะทำให้ เป็นการเตรียมตัวในการที่จะเข้าสู่ระยะที่ 3 ต่อไป ณ ขณะนี้รัฐบาลเองได้เข้าสู่ระยะที่3ครับคือระยะการฟื้นฟูด้วยนะครับทางฝากฝั่งบริหารคือทางจังหวัดเอง กำลังได้เตรียมในการที่จะเข้าสู่โครงการฟื้นฟูนะครับซึ่งรัฐบาลเองนั้นก็เน้นในเรื่องการส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการทำงานในด้านต่างๆให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนั้นสามารถสร้างงานสร้างอาชีพและเป็นผู้ประกอบการได้ในที่สุดครับ อีกทั้งยังมีการพัฒนาทักษะกลุ่มเป้าหมายในลักษณะคือ re-skill แล้วก็ up-skill ก็คือ ปรับ ทักษะในการทำงานใหม่ แล้วก็เพิ่มทักษะในการทำงานให้สูงขึ้นนะครับ ทำให้ พัฒนาคนเป็นการรองรับความต้องการพัฒนาประเทศในโอกาสต่อไป โควิด -19 น่าจะทำให้เรียกได้ว่าเป็นการ set zero ระบบเศรษฐกิจของทั้งโลกได้ ประเทศไหนที่ตั้งตัวได้เร็ว ประเทศนั้นจะก้าวไปสู่ความมั่งคั่งและมั่นคงนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศนั้นมีความพัฒนาอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เกิดการ ชะงักงันของทั่วโลกเช่นนี้ นะครับแล้วรัฐบาลนะครับโดยทางมหาวิทยาลัยทางฝ่ายวิชาการนั้น ได้ วางแผนการดำเนินงานร่วมกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนั้นผมคิดว่าจะทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของพี่น้องคนไทยนะครับเป็นการยกระดับความเชี่ยวชาญทางทักษะวิชาชีพของคนของเรา ให้สามารถมีขีดความสามารถในการแข่งขันได้มากขึ้นดังนั้นจึงถือโอกาสเป็นอย่างดีครับที่โครงการนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและมีความยั่งยืนนะครับซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการและก็รับการปฐมนิเทศวันนี้จะได้รับมอบได้รับนโยบายนะครับโดยตรง จากท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับคือท่านดร.สุวิทย์เมสินทรีย์นะครับซึ่งท่านจะได้กรุณาถ่ายทอดข้อมูลแล้วก็ให้แนวทางต่างๆนะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการที่ทุกท่านจะได้เตรียมตัวในการที่จะเป็น นอกจากเยียวยาแล้วก็จะต้องเป็นการฟื้นฟูและสร้างอนาคตในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอยืนยันนะครับว่าจังหวัดขอนแก่นพร้อมที่จะให้ความร่วมมือสนับสนุนในการดำเนินการในทุกมิติครับในทุกเรื่องในทุกราวที่จะทำให้เกิดการก้าวหน้าในทางการเตรียมคนของเราเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและเป็นประเทศแรกๆครับที่เรามีการเตรียมคนในการที่จะก้าวสู่ สิ่งที่เราจะต้องวางวิถีชีวิตใหม่ ในอนาคตผมยังย้ำนะครับว่าประเทศไหนที่ตั้งหลักได้เร็วนะครับประเทศนั้นจะก้าวไปสู่ความมั่งคั่งและมั่นคงนะครับแล้วก็ทำให้เกิดพี่น้องประชาชนนั้นมีความอยู่ดีกินดีผมต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรวมถึงคณะผู้บริหารของกระทรวงทุกท่านขอบพระคุณทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นและคณาจารย์ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องและที่สำคัญครับขอบพระคุณ ท่านผู้ผ่านการคัดเลือกท่านเป็นตัวจักรสำคัญครับที่จะทำให้ประเทศนี้นะครับประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรานั้นก้าวสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืนในโอกาสต่อไป ผมขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณดร.สมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างสูงค่ะ และลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กล่าวรายงานพร้อมทั้งแนะนำเครือข่ายที่เข้าร่วมในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ประเทศชาติเผชิญอยู่ การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ผ่านมาได้มีการเปิดรับสมัครประชาชนทั่วไป ผู้ที่รับผลกระทบของสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 สองรอบ โดยมีผู้ที่ผ่านการคัดเลือก เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 1,355 คน นอกจากนี้ยังมีส่วนที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้ทำการคัดเลือกและมอบให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นกำกับติดตามอีก 70 คน รวมทั้งสิ้น 1,425 คน โครงการดังกล่าวจึงได้กำหนดให้มีการ ประกอบพิธีปฐมนิเทศในวันนี้ผ่านระบบออนไลน์ตามมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาหรือโควิด -19 อย่างเข้มงวด ผู้เข้าร่วมโครงการจ้างงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีภารกิจหน้าที่ที่สำคัญอยู่ 3 ประการคือ 1. สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับสินทรัพย์เพื่อการประกอบอาชีพ อาทิเช่น สินทรัพย์ทางกายภาพ สินทรัพย์ทางสังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ตามภูมิลำเนาของตนเอง แล้วบันทึกในระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกับที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยขอนแก่นและเครือข่าย ที่ร่วมดำเนินการโครงการทั้งภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมูลนิธิพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เพื่อหาโอกาส และวางแผนพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างตัวเองให้เป็นผู้ประกอบการ และ การที่ เข้าร่วมในการพัฒนาทักษะของตนเอง โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการพัฒนาทักษะ Reskill Upskill ตามศักยภาพของสินทรัพย์ที่มีในพื้นที่ และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ทั้งที่ต่อยอดอาชีพเดิมหรือทักษะใหม่ที่เพื่อรองรับการพัฒนากำลังคนของประเทศ ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นและเครือข่ายที่ร่วมดำเนินการคาดหวังว่าจะเป็นโอกาสที่ทุกคน จะได้สร้างงาน สร้างอาชีพได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป แต่การดำเนินการตามโครงการนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหา และให้ความช่วยเหลือต่อผู้ที่รับผลกระทบในด้านต่างๆ โดยมอบหมายให้ทุกกระทรวงกำหนดแผนการดำเนินงานที่ลงลึกในระดับท้องถิ่นและระดับฐานราก โดยมุ่งเน้นการทำงานร่วมกันในชุมชนและเพื่อ การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ ได้กล่าวเปิดการอบรม และปาฐกถาในหัวข้อ บทบาทของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกับการสร้างอาชีพ สร้างชีวิต สร้างชาติเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการจำนวน 300 พื้นที่ค่ะใน 8 จังหวัดประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่น จังหวัดหนองคาย ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ หนองบัวลำพู ชัยภูมิ และเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็รวมทั้งสิ้น 1,425 คนค่ะ โดยทุกท่านนะคะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะคะผ่านทางเพจ Facebook Fanpage สร้างอาชีพสร้างชีวิตสร้างชาติมขอวได้นะคะ ซึ่งก็ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีข้อมูลข้อซักถามใดๆค่ะ เราก็จะมีแอดมินนะคะคอยให้คำตอบนะคะ แล้วก็ร่วมพูดคุยในเพจ Facebook Fanpage สร้างอาชีพสร้างชีวิตสร้างชาติมขอวนี้ด้วยค่ะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะก็จะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการทำงานในด้านต่างๆ ให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพรวมถึงเป็นผู้ประกอบการได้ในที่สุดค่ะ อีกทั้งยังมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายให้เป็นลักษณะที่เป็น Reskill Upskill เพื่อพัฒนาคนให้รองรับกับความต้องการของการพัฒนาประเทศต่อไปได้ โดยการดำเนินการดังกล่าวนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดรวมถึงมีความยั่งยืนนะคะ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการที่ได้เข้ารับการปฐมนิเทศในวันนี้ค่ะ ก็จะได้รับมอบนโยบายโดยตรงนะคะ จากท่านรัฐมนตรี ซึ่งก็จะเป็นการทำงานในหน้าที่ด้านการทำงานข้อมูล งานด้านวิเคราะห์ รวมถึงการทำแผน งานด้านวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบตามที่กระทรวงอวและทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ค่ะ โดยอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลก็ได้ดำเนินทุกมาตรการค่ะ เพื่อที่จะควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มงวดนะคะ ควบคู่ไปกับการกำหนดมาตรการเยียวยาและให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่รับผลกระทบ ซึ่งโครงการจ้างงานค่ะ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆนะคะ ก็ได้รับการพิจารณาอนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ไปจนถึงเดือนกันยายน 2563 นี้ค่ะ โดยอีกสักครู่นะคะทุกท่านจะได้รับฟังการปาฐกถาพิเศษค่ะจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ซึ่งท่านก็จะมาร่วมพูดคุยและให้กำลังใจค่ะ
2 หน่วย เป็นมหาลัย 39 หน่วย แล้วก็เป็นสถาบันวิจัยอีก 3 หน่วยนะครับในการที่จะผนึกกำลังกันเพื่อจะตอบโจทย์ในส่วนนี้ เราเริ่มต้นด้วย 10,000 ตำแหน่งนะครับณขณะนี้เนี่ยเรากำลังทำงานร่วมกับสำนักงบประมาณในการที่จะขยายผลออกไปอีกนะครับ 40,000 ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าอย่างน้อย ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ไม้อยู่ไหนอีที่ประตู
แต่สิ่งที่สำคัญครับ มันไม่ใช่เพียงแค่การมีงานทำนะครับในระยะเวลาที่เรากำลังพูดถึง 4-5 เดือนนะครับจากนี้ไป
คือ
แต่หมายถึงการที่จะทำยังไงที่จะให้หน่วย จ้างงาน ทั้ง 12 หน่วยนั้นนะครับผมให้นโยบายดังต่อไปนี้นะครับ 1 อยากจะให้เป็นการที่ว่านะครับเปิดโอกาสให้ประชาชนที่เข้ามาทำงานร่วมกับเรานั้นได้เห็นภาพของการทำงานของมหาลัยนะครับ ของการทำงานในโครงการต่างๆที่มหาลัยลงไปในพื้นที่ เพื่อที่จะทำให้เขาเห็นภาพใหญ่ว่าเอ๊ะถ้ามีโอกาสเขาสามารถที่จะหลังจากที่มาทำงานกับเรา 4 เดือนแล้วเนี่ยเขาสามารถไปคิดงานในการที่จะทำอะไรต่อได้หรือไม่อย่างไร พร้อมๆกันนั้นสิ่งที่สำคัญครับมันไม่ใช่แค่รายได้นะครับ เพียงเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการที่มหาลัยแล้วก็หน่วยจ้างงานไม่ว่าจะเป็นสถาบันวิจัยนั้น ผมอยากจะให้ช่วยเสริมทักษะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาทำงานร่วมกับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่จะทำให้เขาสามารถที่ไปต่อนะครับต่อยอดอาชีพของเขาในอนาคต หรือว่าจะไปทำงานในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเฉพาะอย่างยิ่งของทักษะทางด้านของดิจิทัลนะครับหรือเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านของ อะไรก็ตามนะครับที่จะสามารถที่จะให้เขาติดตัวไปเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ ที่จะต้องมองว่าพ่อแม่พี่น้องที่มาทำงานร่วมกับเรานั้น เขาจะต้องมีอนาคตต่อไปสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือการติดอาวุธทางปัญญาให้เขานะครับติดตัวไปในส่วนนี้พร้อมกันนั้นนะครับผมอยากให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยมีคนนะครับที่มาทำงานร่วมกับเรากว่า100 กว่าคนใช่ไหมครับที่จะมาที่เข้ามาในการประชุมในวันนี้เนี่ย ผมอยากให้พวกท่านนะครับคิดว่า ในช่วง4 เดือน 5 เดือนที่ทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยหรือมหาลัยนั้นท่านเห็นโอกาสทางธุรกิจท่านเห็นโอกาสในการทำงานอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตรงส่วนนี้นอกเหนือจากเรื่องของการ reskill upskill นะครับผ่านมหาลัยต่างๆที่ ผมได้เรียนไว้ในการเสริมทักษะองค์ความรู้เพื่อไปต่อยอดอาชีพของท่านแล้วเนี่ย ผมว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของโอกาส ถ้าท่านเห็นโอกาสนะครับในการทำงานในการพัฒนาชุมชนร่วมกับมหาลัยหรือสถาบันวิจัยแล้วเนี่ย เรากระทรวงอวเรามีกองทุนนะครับที่จะสนับสนุนท่าน นะครับเราเรียกว่าเป็นกองทุน Your Startup Fund นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยขอให้ท่านติดต่อกับมหาลัยหน่วยจ้างนะครับว่าเอ๊ะท่านเห็นโอกาสอันนี้แล้ว แล้วก็ประสานมานะครับผมคิดว่าตรงนี้คือสิ่งต่างๆของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับในการที่จะกลายเป็น local startup ในการที่จะทำนะครับธุรกิจนะครับในเรื่องของภายในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ผมมีโอกาสไปพบที่ววในเรื่องของการเพาะเห็ด ในเรื่องของการทำ นะครับพัฒนาดินหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีโอกาสมากมายนะครับก็อยากจะให้พวกเราเปิดกว้างนะครับ องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในมหาลัยนะครับจากสถาบันวิจัยต่างๆนั้นเราจะทำงานร่วมกันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็วันที่มีโอกาสไปเยี่ยมนะครับในโครงการนี้เนี่ย ผมคิดว่ายังมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนรอคอยอีกเยอะนะครับที่อยากจะมีนะครับงานที่อยากจะทำงานในส่วนนี้เพราะนั้นเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับภายใต้นโยบายของท่านนายกนะครับทางอวก็ได้ต่อยอดว่าจาก 10,000 รายที่เรากำลังมาคุยกันมาคุยปฐมนิเทศในวันนี้เนี่ยเรากำลังจะขยายผลต่อไปอีก 40,000 ตำแหน่งรวมทั้งหมด 50,000 ตำแหน่งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สิ่งที่พวกเรากำลังช่วยกันผลักดัน นอกเหนือจากนี้นะครับ พวกเรา คือประชาชนทั่วไปแล้วเนี่ยเรากำลังยังมีโครงการที่อย่างที่พวกเราทราบกันดีในเรื่องของโครงการเงินกู้นะครับ 400,000 ล้านนั้นทางกระทรวงอวกำลังทำโจทย์ใหญ่นะครับที่จะช่วยสร้างงานให้เกิดขึ้นกับบัณฑิตของพวกเรานะครับที่กำลังจะจบออกไปหรือที่กำลังจบไปแล้ว นะครับกำลังหางานอยู่หรือคนที่เป็นบัณฑิตที่เมื่อทำงานไปแล้วนะครับถูก lay off ถูกตกงานนั้นเรากำลังจะมีการจ้างงานครั้งใหญ่นะครับในบัณฑิต เราเรียกว่าเป็นบัณฑิตอาสานั้นจำนวนกว่า 200,000 รายนะครับรวมถึงนักศึกษาครับที่อาจจะเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในที่นี้นะครับนักศึกษาปี 3 ปี 4 นั้นเรากำลังมองถึงเรื่องของการถูกผลกระทบเพราะนักศึกษาณวันนี้เนี่ยมีจำนวนไม่น้อยที่เขาทำงานด้วยเรียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะมีการจ้างงานนักศึกษาอีกประมาณ 100,000 อัตรา รวมทั้งหมดเนี่ย 300,000 อัตรานอกเหนือจาก 50,000 อัตราที่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเรากำลังขับเคลื่อนในสิ่งนี้แต่พร้อมๆกันนั้นอย่างที่บอกนะครับขอย้ำเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหาลัยและก็สถาบันวิจัย ที่เป็นหน่วยจ้างนั้น เราไม่ใช่ เพียงแค่มีงานให้กับประชาชนหรือให้กับทางด้านบัณฑิตหรือให้กับทางนักศึกษาเท่านั้นนะครับแต่เราจะติดอาวุธทางปัญญาให้กับท่านแล้วถ้าเป็นไปได้เราจะเปิดโอกาสให้กองทุนนะครับที่เรามีใน กระทรวงอวไม่ว่าจะเป็นกองทุนยุวสตาร์ทอัพหรือกองทุนการวิจัยต่างๆนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องที่ทำงาน ในช่วงนี้นะครับเห็นโอกาสทางธุรกิจขอให้ติดต่อแล้วก็ขอให้ที่จะไปขอทุนในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างอนาคตของพวกเราต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับในชั่วโมงที่มีความยากลำบากแบบนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็อยากจะเป็นการผนึกกำลังกันนะครับเราไม่ได้มองว่าพวกท่านนะครับแค่เดือดร้อนแล้วเราก็แค่จ้างงานชั่วคราวให้ท่านนะครับแต่ต้องถือโอกาสในการที่จะเปิดโอกาสให้ท่านเห็นนะครับโอกาสใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มหาลัยเขาลงไปทำในพื้นที่ที่สถาบันวิจัยเขาลงไปทำในพื้นที่สามารถที่จะเป็นงานในอนาคตให้กับท่านรวมถึงเรื่องของการเสริมทักษะ ฝึกอาชีพต่างๆให้ท่านต่อไปนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์และคณะผู้บริหารของกระทรวง เป็นอย่างสูงครับที่ได้กรุณา ปาฐกถาพิเศษนะครับแล้วก็ให้แนวทาง สำหรับผู้ที่ได้รับการจ้างงาน จากผลกระทบ นะครับจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับฝ่ายบริหารได้ดำเนิน การในวันนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ในการที่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ จะได้นำไปปรับใช้นะครับและก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติแล้วก็ แก่ตนเอง ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับในโอกาสนี้ผมกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องชาวภาคอีสานทั้ง8จังหวัดแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางคณาจารย์ผู้รับผิดชอบของมข.จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ไปยังท่านรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารทุกท่านครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบพระคุณดร.สมศักดิ์ จงตระกูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างสูงค่ะรวมถึงขอบพระคุณ